เอาละครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมการอัปเดตข้อมูลนะครับ การพัฒนา Map MMORPG Sword and Dungeon นะครับโปรเจกต์สร้างเกมใน Roblox นั่นเอง สัปดาห์นี้นะครับก็เป็นสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะครับ ที่เราได้กลับมาพัฒนากันแบบจริงจัง ในสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรเราทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันเลยครับ ในสัปดาห์นี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องระบบ PVP นะครับในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้ทำระบบปาร์ตี้ใช่ไหมครับ เรามาพูดถึงเรื่อง PVP กันบ้าง PVP นะครับระบบนี้เป็นระบบปักเสานะครับ เราสามารถ PVP ที่ไหนก็ได้เลยนะครับ แต่เรานะครับจำเป็นต้องอยู่ใกล้กับคนที่เราจะ PVP ด้วยในระยะ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ห่างกว่านั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถ PVP ได้ ผมได้ทำระบบอันนี้มาด้วยนะครับสำหรับใครที่เล่นในคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับก็จะสามารถใช้อินเทอร์เน็ตปุ่มอินเทอร์เน็ตกดจะมีอันนี้ขึ้นมานะครับแล้วบอกระยะ ถ้าเกิดเราไปชี้ที่ character เนี่ยก็จะมีสีเขียวๆขึ้นแล้วกดคลิกเนี่ยก็จะสามารถเปิดด้านนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่านด้านขวาอะไรแบบนี้กด สองสาม รอบอะไรแบบนี้นะครับเราสามารถกดแล้วก็เลือก character ได้เลยแบบนี้นะครับอลองเลือก PVP ดูนะครับ ก็จะมีการปักเสาแล้วก็กางอาณาเขตแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีนับเวลาห้าวิถอยหลัง พอเริ่มนะครับก็จะสามารถโจมตีได้แล้วศัตรูก็จะมีกรอบแดงนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าศัตรูคนไหน ต่อให้เราไปอยู่หลังเสาก็จะเห็นนะครับว่าคนที่เราจะโจมตีอยู่ตรงนี้ด้วยกันไม่มีจับเวลานะครับ ก็ตีจนกว่าใครจะตายกันไปข้างหนึ่งนะครับ แล้วถ้าเกิดเรานะครับหนีนะครับออกจากวงเนี่ยนะครับเราก็จะเลือดลดแบบนี้ก็จะเลือดลดครับทีละเยอะมากๆเลยนะใครที่ออกนอกวงนะครับ ก็พยายามเล่นกันในวงนะพยายามจะก็ skill พุ่ง skill กลิ้งเนี่ยเขาพยายามมาอยู่ข้างๆวงไว้พอออกไปทีนึงเสียเลือดค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดตายเนี่ยก็จะแพ้ทันทีนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ you lost และเมื่อแพ้นะครับอาจะถูกนะครับเกิดที่จุดเดิมที่เราแพ้หรือว่าที่เราตายนะครับ และเลือดของเราเนี่ยจะอยู่น้อยมากๆนะครับ ต้องกดปั๊มเลือดนะ นี่นะครับ ผมลองให้อีกฝั่งหนึ่งเชิญมาบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาใน iPad ตรงนี้นะครับ นี่ตัวใน iPad นะ ถ้าเกิดเราไปโดนฝ่ายเชิญนะครับ จะมี ยู ไอ แดงๆแบบนี้ขึ้นให้เราจะกดยอมรับหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดเรากดยอมรับเนี่ยก็จะมีเสาปักลงมาแบบนี้ใช่ไหมและเสารายละเอียดเนี่ยนะครับก็เป็นธง PVP และด้านบนเนี่ยก็จะมีเราบอกด้วยนะครับว่าใคร PVP กับใครอยู่นะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นมุมมองบุคคลที่ไม่ใช่บุคคลที่โดนท้าดวลเนี่ยจะเห็นแค่เสานี้ แล้วก็ชื่อด้านบนว่าใคร PVP จะไม่เห็นแบบออร่ากรอบพวกนี้นะครับอ่ะเรามาลองชนะกันบ้างดีกว่า โอเค ถ้าชนะนะครับก็จะขึ้นอีกแบบหนึ่งนี่ you win นะครับ แบบนี้ แล้วก็จะประกาศทั่วเซิร์ฟด้วยนะครับว่าใคร PVP ชนะแพ้อะไรใครอย่างครับ ระบบ PVP ก็ประมาณนี้เราไปดูระบบปาร์ตี้ที่รอบที่แล้วยังทำไม่เสร็จนะครับ ระบบปาร์ตี้เราก็เชิญเลยปาร์ตี้ ระบบปาร์ตี้นะครับ มันจะมีสองอย่างก็คือแชร์ อี เอ็กซ์ พี กับแชร์ drop ใช่ไหมแชร์ drop เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองกัน ระบบปาร์ตี้นะครับ ในกรอบปาร์ตี้ของเราก็จะเห็นเป็นตัวสีน้ำเงินน้ำเงินตรงนั้นด้วยเห็นไหมถ้าเกิดเรากดอันนี้เป็นปุ่ม test drop ของผมนะครับ อารมณ์เหมือนตีมอนตายประมาณนั้นนะครับ ถ้าเรากดเนี่ยครับไปเรื่อยๆ จะเห็นในทางด้านขวาแล้วเห็นไหมมันจะบอกด้วยนะครับว่าปาร์ตี้ของเราเนี่ย drop อะไร เขาได้คิดตันไว้หนึ่งอันนะครับ ก็จะบอกด้วยว่าคนในปาร์ตี้ drop อะไรนี่ ถ้าเรา drop นะครับ ก็จะประมาณนี้ เพื่อนก็จะแจ้งเหมือนกันนะว่าเรา drop อะไรนะครับ แล้วก็ อี พี เนี่ยก็จะแชร์กัน นี่นะครับ แชร์กัน จะมีบอกว่าได้ตังค์เท่าไหร่ได้ อี พี เท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเราลองปิดแชร์ ปิดแชร์ อี พี ออกนะครับ แล้วเรามาดูกันนะตอนแรกได้ สิบห้า ใช่ไหมเรากดนี่นะครับ ก็จะได้ ยี่สิบห้า สามสิบ อะไรอย่างงี้นะครับ สี่สิบมาเขาจะได้เต็มเต็มจำนวน ถ้าเกิดเราไม่ได้แชร์ อี พี เราบอกก็จะประมาณนี้นะ ก็จะมีแจ้งเตือนด้วยเวลาเราปิดเปิดนะ อันนี้อ่ะแชร์ อี พี on แล้วอะไรอย่างงี้นะครับ คนในปาร์ตี้ก็จะได้รู้ว่าตอนนี้มันปิดหรือมันเปิดอยู่ด้วยนะครับ มีการแจ้งเตือนจากระบบด้านข้างตรงนี้ ถ้าเกิดใครแบบรำคาญก็สามารถกดพับได้ หรือมีตุ่มแบบนี้ให้กดเปิดขึ้นมา นี่นะครับสำหรับแจ้งตรงนี้เนี่ยระบบทุกอย่างก็จะแจ้งตรงนี้หมดนะครับ ไม่ว่าเหตุการณ์จะเกิดอะไรขึ้นมีอะไรก็แล้วแต่เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตข้อมูลนะครับ การพัฒนาในสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็ spoil เพิ่มเติมนิดหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้ผมกำลังทำระบบ trade อยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ยนะครับ ในตัวนี้จะมีอยู่ฟังก์ชันคือ Party Trade นะครับ เพิ่มเพื่อนแล้วก็แล้วก็ พี วี พี นะครับ ตัวนี้ระบบใช้ได้หมดแล้วนะครับ เหลือแค่ trade ที่กำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้สัปดาห์หน้าน่าจะได้เอามารีวิวให้ดูไม่รู้ว่าเสร็จทันหรือเปล่า spoil กันนิดหน่อยดีกว่านะครับ ก็ ยู ไอ หน้า trade ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น item นะ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นสองฝั่งนะครับ ฝั่งเรากับฝั่งนู้นก็จะสามารถกด ready ตอนนี้มันมีแค่หน้า ยู ไอ มันยังไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ สัปดาห์หน้าน่าจะได้ทดลองให้ใช้งานกันว่ามันใช้งานอะไรยังไงนะ ก็จะมี trade item ได้ทั้งหมด หก ชิ้นพร้อมกัน แล้วก็สามารถ trade เงินพร้อมกันได้ด้วยนะครับ ก็ใส่แบบนี้ได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะ สัปดาห์หน้าจะอัปเดตเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกัน ใครอยากติดตามข่าวสารแบบละเอียดแบบว่ารายวันนะครับ สามารถเข้าไปติดตามได้ใน Discord ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ก็จะมีการอัปเดตแบบรายวันเลย วันนี้ทำอะไรไปแล้วบ้างก็จะอัปเดตนี้สามารถพูดคุยสอบถามได้ในนี้เลยนะครับ วันนี้ไปแล้วกลับสวัสดีครับ บาย